สวัสดีเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับ อุปกรณ์โทรศัพท์นะฮะอุปกรณ์โทรศัพท์เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์เก่า ซึ่งยังใช้งานได้ตามปกติ นะโทรศัพท์บ้านนะฮะอันนี้20 กว่าปีแล้ว เครื่องนี้ถึง30 ปี ยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะ เวลาเรากดเบอร์อะไรเนี่ยลาเลินอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ต้องใช้หมุน มันก็จะ reverse กลับนะหมุนอะไรเงี้ยนะใช้ได้ปกติ ก็เลยว่าสิ่งที่เราเนี้ยรุ่นใหม่ มันก็จะเป็นแค่กดเลขรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถือว่ายังใช้งานได้ดีนะ แล้วก็ ไว้รับโทรศัพท์ เบอร์ที่เรารักษาไว้ในบ้านอย่างเงี้ยนะ เกิดมีมือถืออะไรโทรมาเข้าเครื่องเราเราก็อยากรับได้นะฮะ ซึ่งประโยชน์พวกเนี้ยมองข้ามไปไม่ได้บางคนเอาเครื่องโทรศัพท์ดีๆเนี่ย เอาไปทิ้งเลย ไม่สนใจอะไรมันจะมีโทรศัพท์ที่เก่ากว่านี้อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นสีดำ ใหญ่นะรุ่นนั้นหาไม่ค่อยได้แล้วครับ ก็เลยมานำเรียนเพื่อน YouTube ว่าโทรศัพท์เก่าที่เราใช้ได้เนี่ย มันก็อนุรักษ์ไว้ให้ใช้ได้ประโยชน์มันดูแลก็จะมันก็ทำงานได้ปกตินะเสียงหรือว่าลำโพงก็ยังชัดเจนอยู่ อันนี้ผมไว้ใช้ข้างบน ตัวนี้ใช้อยู่ข้างบนก็เสียงก็ยังชัดเจนอยู่อะไรอยู่ ก็เลยนำเรียนสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เพราะนับวันเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อย ได้เห็นพวกนี้หรอกครับเพราะอันนี้มันนานมากแล้ว แต่ความคงทนกระดิ่งที่มันไว้ข้างละคู่เนี่ยมันก็ยังทำงานได้ปกติ เวลาโทรศัพท์มาเนี่ยมันก็กริ๊งก็จะดังตีกระดิ่งตีทั้งคู่นะเหมือนกันการทำงานเหมือนกัน ผมก็เลยนำเรียนสิ่ง ที่ดีและมันเป็นประโยชน์เนี่ย เราก็ต้องรักษาหมายเลขเอาไว้ เพราะบางบ้านก็ หมายเลขไม่ได้ทิ้งไปเลยไม่ได้ติดตามเลย ก็ควรจะรักษาหมายเลขไว้หมายเลขของโทรศัพท์ที่เรามีประจำบ้านเนี่ยนะฮะ เราก็ไม่ควรจะทิ้งเบอร์ไป ผมก็เลยนำเรียนในสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์มาให้เพื่อนๆได้ทราบครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ